สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ครับ ผม GMaximus จะมาเล่นเกม Call of Duty ภาคแรกให้ดูครับภารกิจนี้จะได้รับภารกิจที่เป็น พาบฟายเด้อ เสียงเยี่ยวเราใจมาก ยิงงามตูด โอเคครับ ไปต่อ ภารกิจของเราคือให้ไปหา Sergeant Heath ซึ่งน่าอยู่ข้างหน้านี้ครับ แล้วก็เดินตรงไปเลย โอเคครับ ตอนนี้เราได้พบว่า Sergeant Heath เบื่อชีวิตตัวเองแล้วก็ฆ่าตัวตายเรียบร้อยแล้ว ด้วยการเอาร่มมาผูกคอแล้วก็โดดขึ้นไปเกี่ยวต้นไม้ ช่างหัวฮีทแล้วกันครับ ไปต่อด้วย ให้เอาถุงเมื่อกี้ไปตั้ง ศัตรูอยู่ข้างในครับ ผมรู้พวกเขาหิว เราต้องหาอะไรกินครับ หาอะไรให้พวกเขากิน เรชิเกซา โอ้ หน้าสัตว์ ยังไม่ตาย 3 นัดเท่านั้นนะครับ ตั้งได้เลย ภารกิจคอมพลีท มันจะเป็นเครื่องส่งสัญญาณบอกเพื่อนเราครับ นี่ครับเพื่อนเรามาแล้วทหารอเมริกัน กระโดดล่มลงมา ได้เลย ดอนิก ดอนิง ชื่อเร้าใจมากครับ ไปต่อ กอแมนกอดผู้ชาย เปิดกันแล้ว กอแมน โอ้ย ใจร้อนจริง ยิงกันเบาๆว่าเป็นยังไง มันเล็งแต่เราวะ ระเบิด ไปท่วม อะไรวะยิงหัวไม่ตาย ตายยัง เอาเปิด จอห์นเซน จอห์นเซน จอห์นเซนเปิดสิ จอห์นเซนเปิดสิ ตายแล้ว ไปต่อ โอ้ย ระเบิดทีตายเลย เอาใหม่ครับ จอห์นเซน จอห์นเซนอยู่ไหม จอห์นเซนกลายเป็นดีมาเรียไปแล้ว ระหว่างพวกนี้ไว้มันจะมีปืนกลไปวางบน กดหลบ หลบได้เร้าใจมาก โอ้ยระเบิด โอ้ย มันลอบถุยข้าง ปังตายอีกแล้ว อุ้ยเข้าไปแล้วโยนระเบิดไปแล้ว ไปเข้าไป เสียงปืนดังมาก ไฟโนโฮไฟอยู่ในรู เข้ามาเลยเข้ามา เข้ามาเด้ มาเลย มาเลย อาเลน มา มานำเองไม่มีแอร์แอบอยู่ ไปต่อ จ่าโปเล่ come on ตามจ่าโปเล่ไป ด่านต่อไปครับ โอเคดีเดย์20 ชั่วโมง 0020 ก็คือเที่ยงคืน 20 นาทีครับ เหมือนไม่มีใครตกไปในที่ที่เขาควรจะตกไปเลย ฉันไม่เห็นคนจากหน่วยฉันเลยสักคนเดียว โอเค ครับ
All right, guys, get set to move. On my command.
เตรียมพร้อม รอฉันสั่ง
Let's go, let's go.
Let's go let's go โอเคครับลองเดินไป เข้าไปเงียบๆออกจากวอล์กแล้วก็เดินไป ไม่เงียบแล้ว
MG42, hit the dirt!
ดี2
Suppressing fire on those 42!
กระแทกดิน เห็นเลย เลขอยู่ตรงเนี้ย
Faster! Keep moving forward! Get caught here, we're
ไม่ตายวะ
Forward! Keep your heads down!
ตาย
Down, damn it! Stay down!
ตาย
Forward! Watch your angle!
โต๊ะ
Good job, son!
ยอด
Squad, move up!
เก่งมากไอ้ลูกชาย
Go, go, go! Keep your heads down!
แหกปากตลอด เวลาเลยจ่าโปเล่
Down, damn it! Stay down!
เงียบสักที ไม่ได้แล้วตรงนี้มันใช้ปืนกล เจ็บดิ โอ้ย โดนรอบยิง อะไรวะเริ่มใหม่จะต้นเลยเหรอวะ
Let's go, let's go!
ไม่สนแล้วกูวิ่งแล้ว มันรู้ได้ไงว่าเราอยู่ที่พื้นว่ามืดขนาดเนี้ย มันมีตาทิพย์หรือไงเป็นเพื่อนกับอีโผบหรือไงนี่มีตาที่สัมผัสได้เนี่ย ตามให้วอนตีนไปด้วย เซอร์เจนบอลตีน บอลตีนเละไปแล้ว แทนที่บอลตีน ขโมยปืนบอลตีนด้วย ปืนก็ปืนบาร์ แรงใช้ได้ มันไม่หมดแค่นี้
Faster! Keep moving forward! We get caught here, we're dead!
แหกปาก จริงเลยโปเล่เงียบ
Keep your heads down!
ๆมาแล้ว หรือยัง
Watch your angle! Down, damn it! Stay down!
เจ้าเดมิด เจ้า
Good job, son! Squad, move up! Go, go, go!
แหกปากอยู่ตลอดเวลาเลยโปเล่ยิงตูดแม่ง เมื่อกี้เราไปทางนู้นงั้นเรามาทางนี้แทนวันนี้
Good job! All right, guys.
รอบยิง ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นเขาไม่เห็นอะไรทั้งนั้น ตายเรียบ ไม่ทำอะไรเลยตายโอ้ย มึงนี่เองที่ยิงกูตายเมื่อกี้
Lay down a base of fire. Martin, take the left flank.
ให้เราไปข้างซ้าย
Martin, take the left flank. Clear that building. Move it. Go!
Go
Fire this position.
สั่งกูจริงๆเลย น้อยหนาไปกิน น้อยหนาลูกที่สอง น้อยหนาลูกที่สาม กินน้อยหนาที่สงสัย
Fire! Shift right!
อ่า
Cover me!
สูงหมดในช่วงพริบตา
We gotta cut through these houses. Move it! Go!
โอเคโกโกกูก็โก เปิดแล้ว ต้องให้กูนำตลอดเลยเป็นหัวหน้าที่ดีมากเลยโปเล่ ให้ลูกน้องนำเนี่ย นะ แย่งกูคิวอีก
Squad, base of fire.
โอ้ยเหนื่อยใจเอ้ยมันจะไม่ตาย โอเคเพื่อนช่วยเราไว้ได้
Take cover!
ใครยิง หัวรอบยิงบ่อยเหลือเกิน ยาลาไนกา วิ่งไป บอก ป้าเนี่ย ทหารเยอะแยะไม่ยิงไม่ยิงกู แค้นแม่งเลย โอ้ยหนุ่มมาก ยิงอะไรขนาดนี้วะ เป็น dubstep หรือไงเปิดเพลง dubstep ฟังกัน หุยหายเลย ไม่สมควรเป็น ยังไม่จบอีก เป็นยากกับสกีเหล็กหรือไงวะ อยากได้ปืนกลนะ ที่ไม่ใช่ไอเนี่ย
Martin, land your explosives and take that Flakpanzer out.
วางบอม โอ้ ให้เราระเบิดไอ้เครื่องนั้นเหลืออีก2อันเครื่องนู้น กับอันนั้นใช่ไหม เสียง dubstep เร้าใจ One shot one kill One shot one kill ไปแอบตรงนู้นช่วยอะไรมึงได้ โอ้ยเวโดนเพื่อน ลงมาแล้ว
Fire! Shift right!
ตัวแนว ไม่เล็งแม่งแล้ว ลุยเลย มันต้องบวก สดหน่อยตายเลย สดไปหน่อยเอาไหม โอ้ยหนูหมู โอ้ย หมูจริงเลย ปืนนี้ด้วย ปืนดีๆมาก ปืนดีๆมีไม่ชอบชอบใช้ปืนกากๆโป้ง อย่าดูถูกปืนไรเฟิลนะครับ
Martin, land your explosives and take that Flakpanzer out.
เคก้า89เนี่ยแรงสุดแล้ว เนี่ย โอ้ยเลือดจะหมดแล้วหาเลือด มีเลย นั่นไงกล่องเลือด ทางขวา กล่อง พร้อมกันเลยนะไอ้พวกทหารอเมริกา กัน ทีง่ายง่ายเหลือเกิน ยิงอะไรกันอยู่วะกูก็คิวหมดแล้ว แอบ เป็นอีแอบ นั่นไง MP40 ปืนในตำนาน เก็บกระสุน วางระเบิด ไฟอยู่ในรู ไปต่อ เหลือแค่อันเดียวนั้น ดับสเต็ปเล้าใจ ไหนก็ไหนๆแล้วปืนกูมา ใช้โอ้ยไม่เอาด้วยไปแล้วโอ้ย มันยิงแรงขนาดโอ้ยกูเพิ่งเปิดตายเลย โอ้ยเวละบัก นอน โอ้ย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  จะตายแล้วจะตายแล้วโอ้ย บักให้เราใจมาก วิ่งเป็นหนูเลยเออ เอ้ย เจอบักทีนี่เหนื่อยครับ เจอของนี้ทีมันก็เหนื่อย ต้องวิ่งเก็บกล่องเลือด เห็นไหมครับออกแล้วปืนไรเฟิลน่ะแรง ยิงเราทีตายควบๆเลย ใช่ไหมทหาร เจาะหัวหัวโล้นด้วย ปืนกลมานี่จะรับสเต็ปให้ดู เลือด อ้าวหมดอะไรวะยิงไม่สะใจเลย เฮ้ย โผล่หัวมาโผล่หัวออกมา หัวแตกไป เออกูรู้แล้วไม่ต้องมาสั่งทำเองเป็น ไฟอยู่ในรู ดูครับ จบด่านที่ ให้ไปคุยกับโฟเล่
All right, fellas, take five, but listen up.
alright
We'll hold this place till reinforced, but this is just one tiny village in a warring country full of them,
ให้ฟัง เราต้อง ประกันที่จนกว่ากองเสริมจะ มา ที่นี่เป็น หมู่บ้านเล็กๆอยู่ ในสงคราม
so our work has just begun.
และใน ประเทศที่เต็มไปด้วยพวก
For those of you who've seen your first action,
ทหารอเมริกันทั้งพวกทหารเยอรมัน
welcome to the big time. For those of you who've seen it before,
ขอยินดีต้อนรับทหาร สู่ที่นี่
trust me, you ain't seen nothing yet. We'll redeploy those German machine guns, setting up a defensive perimeter.
เราจะ เปลี่ยนที่ปืนกัน ปืนกล แล้วก็ ตั้ง
Keep your guard up and your buddies in mind.
ที่ป้องกันใหม่
Good work.
Good work โอเคขอบใจโฟเล่ จบคลิปเลยกันแล้วกันนะครับ แค่นี้นะครับ เจอกัน